ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ มื้อนี้พอดีเป็นบุญข้าวสากนะ พอดีหัวหน้าที่พักสงฆ์นะครับ คือหลวงพี่หน่องนะครับ เพิ่นเทศน์เป็นภาษาส่วย ผมก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับ เชิญรับฟังครับผม
แซมซายมาให้จำบืน มาให้ดิ่ง แน่นะ เพราะฉะนั้นบุญนี้ดิ่งบืนผลที่สุด เพราะญาติพี่น้องมา โอ้ย คือเนาะ ก็ว่าบืนปุ๊บเลย ดิ่งไปกูบ้านอันนี้ ดิ่งเสมอ ดิ่งไปกูอันนี้ นี่ก็เลยตาหิบืนนะกัน เพราะฉะนั้นบุญที่เกิดประสิทธิภาพนี่ เพราะนั้นญาติ นี่ละ แม่เหรอ ขนาดญาติของพระเจ้าพิมพิสารนี่ ดิ่งไปเสด็จอันนี้สี่พุทธันดร พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ตั้งสี่พระองค์แล้ว ก็นึกจำออนแซมซายตัวเอง จำวัวบุญอุทิศออน พระเจ้าพิมพิสารวัวบุญอุทิศออน เพราะญาติเล่เลยที่เกิดเป็นเปรต คือวัวตั้งสี่พุทธันดร ขึ้นมาพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้สี่พระองค์ก็ดึงองค์ 1 องค์ 2 องค์ 3 เจ้าก็ดึงที่สามารถซุยบืน จนพระเจ้าพิมพิสารกลับชาติจะเกิด เกิดกษัตริย์ เกิดกษัตริย์แล้วทำบุญพืชถวายทานออนพระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน บัดนี้แซมซาย กันตะเวที่เราตอนเราทำบุญกันนะ ให้บุญอุทิศออนเลย ให้บุญอุทิศออนแซมออนซาย หรือญาติพี่น้องที่ล่วงลับหายไปนะ การเบอร์เจ้าก็ เบอร์เนี่ยเจ้าลองโหยหวนโกพระราชวังเรานะ ก็เลยไอ้เรื่องเนี่ยละที่ทูลมองพระพุทธเจ้านะว่ากันหน่อย เปรตพวกนี้นี่เลยเจ้าลองโหยหวนเป็นตาตูเนี่ย ตรงนี้ฮะ ก็แซมซายมองในชาติ โอ้ สี่อโศกอันนี้ สี่พุทธันดรที่แล้วเนาะ เกิดเละที่แล้วก็เปรต จำพระพุทธองค์เลยละเนาะ จำพระองค์เลยละ เจ้าทำบุญแล้วก็บุญอุทิศออน แต่ว่าพระองค์วัวเลย ให้บุญวัว ให้บุญอุทิศบุญออนแซมซาย ได้ละ ก็เลยเจ้าวัวกิริยาการออน นี่ก็คือว่าไม่ก็นึกออนกับแซมซาย บรรพบุรุษปู่ย่าตายายมาญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวร ที่วัวแต่บุญสลากภัตเนี่ย ทุกอย่างแหละ กันไหมว่าบุญว่าเราเนี่ยกัน ก็ออนตั้งจิตนั่นเองของเจ้าของ กันที่อุทิศออนเนี่ย หรือว่าถึงอธิษฐาน ว่าอธิษฐานในทาน อธิษฐานในบุญที่มา วัวก็วัวแล้วก็อธิษฐานเนี่ย วัวอันบุญเนี่ย อันนี้เกื้อหนุนตัวเอง อันเจริญรุ่งเรือง อันนี้อยู่เย็นเป็นสุข ท่านเทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง ก็บุญ บุญทุกอย่าง นะ การอธิษฐานดิ่งออนนี้เกิดผลเนี่ย หนึ่งต้องวัวอยู่ ต้องทำ คือการออนทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา ให้ไอ้วัวกู้ซื้อจิตเทีย <laughs> ดิ่งบืน นั่นต้องวัวอยู่ อธิษฐานบารมีเนี่ยคือต้องทำ ต้องวัวบุญ ต้องวัวหน่อที่เกี่ยวนะบารมีอยู่ แล้วให้ก็อธิษฐานผล โอ้ย ไอ้โยเยว่าไกลเลยไกล ที่ไกล คันชาติบุพกรรมเก่าที่เคยออนทาน ไม่เคยแจก ไม่เคยทาน ที่ออนกุยขึ้นนอกให้ที่ไกล แต่กุยบางกุยนะเคยออนทานในชาติที่แล้ว โอ้ย ในบุญคิดบุญต่อแล้วก็เลย กุยจะแอบ โอ้ย ซุยเลือดเนี่ย มุยไปเดียวไป โอ้ เลยเจ้าไกลดิ โอ้ย เนี่ย อี เพราะว่าบุพกรรมเก่าเนี่ยเคยสร้างตัวนะแกนะ แต่ว่าที่ดิ่งไงก็ได้ดิ่งนะ วัวเลยวัวเนาะ เอาเด้อ เตรียมเตียกรวดน้ำด้วย เพราะว่าละ ตั้งจิตเจ้าของ ที่ก็เตียก็ที่ก็เรา ตั้งจิต อันนี้เป็น คือนึกถึงบุญแล้วก็อุทิศผู้ที่หมายถึงอุทิศออนนะ